หลังจากนั้นก็จะมีข้อความที่เป็น อดีตเด็กวีสตาร์ มาโพสต์ หนูก็เคยไปผมก็เคยไป อะไรต่างๆก็มีมาโพสต์เรื่อยๆว่าเคยมามีญาติเข้ามาวัด พ่อแม่มาวัดแต่ตัวเองก็ไม่มาวัดก็ได้เป็นการคุยกับวัดพระธรรมกายเต็มในทวิตเตอร์เลยก็อ่านไปจนกระทั่งเจอบทความหนึ่งบทความนี้น่ารักมากเลย เขาบอกตัวเองว่า เขาเนี่ย เป็นน้องผู้หญิงเนาะ ก็เคยมาวัดพระธรรมกาย มางานอะไรก็ไม่รู้แหละคนเยอะๆมีขบวนพาเหรดด้วย วีสตาร์นั่นแหละ มางานอะไรไม่รู้คนเต็มหมดเลยมีขบวนพาเหรด แล้วเขาก็บอกว่า วันนั้นเนี่ย หลง อยู่วิหารคดนี่แหละ แล้วไงเด็กตัวเล็กนะจะอยู่ตอนนั้นอยู่ตอนประถมอะ หลงแล้วไง ร้องไห้ อยู่ที่วิหารคดแล้วเกิดอะไรขึ้น มีพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีนี่แหละ โอ้ไปพามานั่งพักที่บูธเนาะ แล้วก็ไปขนขนมแบบอลังการเลยเอามาให้ปลอบใจเนาะระหว่างรอคุณครูมารับตัวกลับ กลายเป็นว่าครั้งนั้นเนี่ยเขามาวัดแค่ครั้งเดียวเนาะ แต่เป็นสิ่งที่น้องคนนี้เขาประทับใจจนกระทั่งตอนนี้เป็นวัยรุ่นแล้ว